สุภาษิตว่าปัจจุบันเอามือปิดฟ้าเนี่ย ไม่ได้แล้ว นะครับข่าวมันรั่วไหลถึงแม้ท่านปิดยังแล้วนะแต่มันก็หลุดออกมาได้นะครับแล้วสื่อก็เอาไปเป็นประเด็น
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์หนูกุ้งนะครับผมอยากทราบจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของท่านว่าที่ท่านต้องการที่จะให้ประชาสัมพันธ์โรงเรียนและผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยได้หันมาใช้การประชาสัมพันธ์รูปแบบใหม่เนี่ยท่านมีเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายอย่างไรบ้างครับ
ครับผม เป็นที่ยอมรับว่าการสร้างการรับรู้ในปัจจุบันนะครับมีหลายช่องทางนะครับแต่ว่าช่องทางที่ดีที่สุดณวันนี้คือมีภาพมีเสียงเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็มี องค์ความรู้มีความคิดที่ดีนะครับในการที่จะแชร์ต่อไปยังโลกออนไลน์นะครับ ผมได้แนวคิดจากโรงเรียนอนุบาลสงขลานะครับที่นำระบบการถ่ายทอดสดนำระบบ YouTube มาใช้ วันนี้เราได้เห็นว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับการเผยแพร่งานการศึกษาของโรงเรียนนะครับสู่ผู้ปกครองสู่ชุมชน สู่สังคมในโลกอนาคตนะครับวันนี้ผมคิดว่าการทำงานในโลก ออนไลน์เป็นเรื่องจำเป็นนะครับจึงให้โรงเรียนทุกโรงได้ให้ความสำคัญและสื่อสารไปยังผู้ปกครองสู่ชุมชนเรื่องของการศึกษาของที่โรงเรียนครับให้สาธารณชนรับรู้รูปแบบการนำเสนอแบบ Director Silapachai นะครับเป็นรูปแบบหนึ่งที่สำคัญและเห็นว่าเป็นประโยชน์กับผู้บริหารกับคุณครูก็เลยนำมาใช้และปรับรูปแบบนะคิดว่าในเดือน2เดือนนี้คงจะได้รูปแบบที่ดีเพื่อนำไปใช้ในอนาคตครับ
ครับขอบคุณท่านผอ.มากครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ผมอยู่ในบรรยากาศของการอบรมเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของ เขตพื้นที่ที่ให้ตัวแทนของแต่ละโรงเรียนเนี่ย มา รับรู้ และก็มาสร้างความรู้สึกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำ ใน การเปลี่ยนแปลงไปสู่ New Normal ในขณะนี้ เป็นนิมิตหมายใหม่ครับของสำนักงานเขตพื้นที่ ที่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ได้มีดำริและมีนโยบายที่ชัดเจนว่าต่อไปนี้ ทุกโรงเรียน จะต้องนำเสนอโดยใช้ YouTube เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับเชิญเลยครับ อยากสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องนี่นะครับว่าวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับในการมาอบรมการนำเสนอการประชาสัมพันธ์รูปแบบใหม่ครับ
ก็ รู้สึกอายครับ <chuckles> ที่
อายทำไมครับอายทำไม
รู้สึกว่า
อืม
ถ้าได้ทำออกไปเนี่ยน่าจะเป็นสื่อที่น่าสนใจ
ครับ
และก็มีประโยชน์
อา
ทำให้ผู้ที่ได้รับรู้เนี่ยสนใจเรื่องราวมากขึ้นครับ
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับ
แต่ก็ยังอายอยู่นะ
ครับ
<chuckles>
มีความรู้สึกมันยังไงบ้างครับในการมารับฟังเรื่องของการประชาสัมพันธ์รูปแบบใหม่ในวันนี้ครับ
โอ้ชอบมากเลยค่ะ รู้สึกว่า
อืม
ท่านผอ.ศิลปชัยเนี่ยเป็นคนทันสมัยมากเลย แล้วก็เอาประสบการณ์ดีๆที่ท่านทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยมาเล่าให้กับพวกเรา
<laughs> อืม อืม
ฟังอะค่ะ สุดยอดมากค่ะ <chuckles>
อืม คิดว่ากลับไปเนี่ยทำได้ไหม
ทำได้ค่ะทำได้ค่ะค่ะ
ทำได้นะ โอเคจะคอยเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ฟังการบรรยายไปแล้วเมื่อเช้านี้ จะทำได้หรือเปล่าครับ
ได้ค่ะ
ทำได้แน่นอนนะ
ต้องลองดูก่อนค่ะ
ต้องลองดูก่อนนะ
ต้องเริ่ม ถ้าเราไม่เริ่มเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้
เออไม่อายนะครับไม่อายนะ
ไม่อายค่ะ
อ๋อไม่อายโอเคครับขอเอาใจช่วยให้ทำให้สำเร็จนะครับ คิดว่าทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
ทำได้นะมั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจว่าจะมีผลงานออกมาแล้วน้องคิดยังไงครับ
ซื้อไม้แล้วค่ะ น่าสนใจค่ะ
น่าสนใจซื้อใหม่เรียบร้อยแล้วตอนนี้
มีคิดไว้แล้วค่ะ วางแผนไว้แล้ว
อ๋อวางแผนไว้แล้ว
วางเบิกวางเบิก
<laughs> ต้องไปบันทึกขอจัดซื้อจากผอ.แล้วครับคราวนี้
ค่ะค่ะ
เอาให้พร้อมเลยทุกอย่างนะขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับอยากสัมภาษณ์นิดนะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างในการที่จะ มารับฟังการบรรยายแล้วก็จะนำไป ทำสื่อ YouTube ในครั้งนี้ครับ
ค่ะชื่นชมมากเลยค่ะเป็นเปิดโลกทัศน์อันใหม่ที่จะเอาแนวตรงนี้ค่ะไปทำต่อที่โรงเรียน
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในฐานะที่อีกไม่กี่วันจะไปเป็นรองผอ.เขตแล้วที่คิดว่าไอ้การประชาสัมพันธ์รูปแบบนี้เราสามารถนำไปขยายผลต่อได้ยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ตอนแรกนะคะ ตอนแรกก็รู้สึกชื่นชมท่านผอ.ก่อนนะคะ ว่าได้มีแนวทางใหม่ๆ ในการนำเสนอโรงเรียนนำเสนอการดำเนินงาน ต่อไปถ้าได้เอาไปใช้ในการเป็นรองผู้อำนวยการ
อืม อืม
สำนักงานเขตพื้นที่ก็จะนำไปขยายผลต่อให้กับโรงเรียน เพราะว่าถือว่าเป็นการสร้างการรับรู้ที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่จะได้รับตำแหน่งใหม่ต่อไปและขอเป็นกำลังใจให้ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็จะไปถ่ายทำคุณครูที่สอนอยู่นะคะแล้วก็จะมาออกในช่วงภาคบ่าย
ก็คิดว่าในช่วง หลังจากภาวะโควิดนะครับการเรียนการสอนก็เปลี่ยนไป
ก็จะเห็นว่ากิจกรรมมันจะรันไป
เราเองในการประชาสัมพันธ์งานโรงเรียนก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบนะครับ
ทั้งวันเลย ทีนี้เรามีทีมงานอยู่เท่านี้
วันนี้เราได้เปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอข่าวโดยจดหมายข่าว
เราก็ต้องมีตารางในการทำงานเหมือนกัน เช้านี้ใครรับผิดชอบ
มาเป็นการนำเสนอโดยใช้ภาพและเสียงนะครับซึ่งก็ได้
ที่เห็นเยอะๆอย่างนี้เดี๋ยวท่านจะตกใจโอ้ได้สิ
รับความคิดจากท่านผอ.อนุบาลนะครับจาก Silapachai
อนุบาลสงขลาคนเยอะ ไม่ใช่นะคะ วิ่ งสับรางกันนะคะวิ่งสับ
นะครับท่าน Director Silapachai นะครับ
ครับ
รางกันถือว่าแบบต้องช่วยกันเต็มที่ถึงจะ
ทำให้ มีความคิดว่าถ้าทุกโรงเรียนเนี่ยได้นำหลักคิดเนี้ยไปทำ
พากิจกรรมนี้ไปได้ ในช่วงโควิดนี้เราหยุดในช่วงภาคบ่ายเพราะว่าการร่นเวลาเรียนของเด็กแล้วก็
จนเป็นรูปธรรมรวมทั้งเขตพื้นที่ด้วยก็จะทำให้การสัมพันธ์ งานการศึกษาของโรงเรียนก้าวไปข้างหน้าอีกเยอะแยะครับ
มันไม่พอถ้าถึงเวลา
ครับครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากครับ
เทอมหน้าถ้าปกติเราจะเข้ารูปแบบเดิม
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมได้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของผู้ที่เข้ารับการอบรมในวันนี้ว่า ได้รับความรู้ไปแล้วเนี่ยจะนำไปทำต่อหรือไม่ หรือจะประสบความสำเร็จในการประชาสัมพันธ์โรงเรียนของตัวเองด้วยหรือเปล่า Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ